เออ งงอ่ะ งง ใครไม่รู้สึกอะครับ ก็จะรับรู้ลำบากหน่อย ถ้าใครไม่รู้สึก ถ้าใครรู้สึกจะรับรู้ง่ายครับว่าผมพูดเรื่องอะไร เพราะนี่มันเรื่องคอรสอนแจ่วฮ้อน มันเป็นเรื่องของอุณหภูมิ ทักษะของเจียนเป็นทักษะหลอมรวมนะครับ ไม่ใช่จับแยก ภาษาของคุณจะรู้สึกได้คือคุณต้องทำให้เกิดความร้อนให้ได้ในร่างกาย คุณจะใช้ภาษาอย่างได้มีประสิทธิภาพสูง คือคุณจะต้องทำให้รู้สึกในตัวคุณให้ได้ว่า ความรู้สึกเป็นภาษาเริ่มภาษาแรกและภาษาจบสุดท้ายที่เป็นแกนภาษาทั้งหมด คือภาษาครสหรือภาษาความรู้สึก ขั้นที่จะรู้ภาษาครสหรือความรู้สึกได้ต้องรู้ไร้ครส เจียนะครับ ไปลอยเท้งเต้งอยู่ในความว่างนะครับ ว่างของการหมุนน่ะ มันหมุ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 นเนี่ยครับความรู้สึกมันหมุน ไอ้ห่าพอถึงจุดปลายสุดไอ้เชี่ยแม่งไร้ความรู้สึกก็คือแม่งหยุดหมุนเว้ยแล้วแม่งค้างอยู่งั้นน่ะ ไอ้เชี่ยเจียงก็ไอ้เชี่ยอะไรวะมันคืออะไรวะกูบ้าแน่เลย